สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ
888 นะครับบูธนี้ นะฮะ
คลิปนี้พามาชม
อยู่ชลบุรีบ่อวินนี่เองนะครับ
ฮีโน่เมกาครับแต่งสไตล์ยุ่น
ก็เขาคันทรง เลยมาปูไปหน่อยนึง
อันนี้เจ้าของหรือเปล่า
นะฮะ
สวัสดีครับพี่
ครับผม
ยังไงแล้วก็
อันนี้มาทำอะไรครับคันนี้
ประกาศขนาดนี้แล้วก็
นะครับ
คันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
แต่ด่วนชุดแล้ว
ครับผม
มาทำอะไรครับ
โอทัก
ก็วันนี้มาโชว์ครับ
โชว์ อ๋อไม่ได้เอาลงบ่
รู้จัก
ไม่ได้เอาลงไม่ได้เอาลงครับไม่ได้เอาลง
อ๋อ
โอ้ยภาษาจีนได้ภาษาไทยอ่านไม่ออกหรอก
ของพี่เกี่ยวกับอะไรครับ ขาย
อันโฟร์ไฟโฟร์ไฟ
เปิดร้านเป็นผมเป็นตัวแทน JET
ตัวแท
Japan
นเจ็ตเลยอ่ะ
JET Thailand ผมเป็น JET Thailand ครับตัวแทน JET Thailand เป็น
มึงเอาเมียกูไป
อ๋อ
dealer
ยืนเทียบเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
ไอ้เหี้ยระหว่างช้างกับเมียกูใครอ้วนกว่ากัน
อะไรแต่งรถบรรทุก
ของแต่งรถบรรทุกครับ
โอ
ครับผมภายนอก้ภายในอุปกรณ์ ไฟแต่
ครับครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
เราถ่ายเป็นโซนนี้ไงเวลา
อ๋อ
ทุกอย่างจะเป็นของเจ็ตหมดเป็นของนำเข้า 100%
หน้ารถออกไปไงถ่ายจากตรงนู้นมา
ของเจสหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะเราเป็น dealer หลัก dealer เดียวในเมืองไทย
โอ
นี่ครับ
้
JET Thailand
วันนี้นะคือคัก
อ๋อนี่ครับ
อันนี้ชื่อร้านแม็กโปรทัก
นะครับ
อยู่ที่ไหนพี่
อยู่เขาคันทรงครับชลบุรี
มีกิจกรรม
ชลบุรี
ครับผม
ให้ดูโอ้โหมาก้มายเลย
โอ
อันนี้ทำมาโชว์ครับ
นี่มาโชว์เนาะ
ใช่ครับผม
อือหือ
อันนี้จัดเต็มจัดหนักฮะ
นี่
ถ้าลูกค้าอยากดูร้าน
แจ็คเอ็กอันนี้นี่ขี่สองคนรถไปนะ
สามารถ
นี่ครับ
เข้าไปดูที่ไหน
ถ้าให้เมียผมขี่นี่ไม่ไปหรอก
เพจร้านครับ ชื่อเพจร้านนี่เลย
ชามคาร์ดนี่ระเบิดเลยอะ
อ๋อ
888 แม็กโปรทัก
เม็ดคาร์ดนี่แตกออกมาเลย
อ๋อตัวนี้เลย
ครับผมตามนี้ได้เลย
อืมครับ
รูปสินค้า
ครับ
มีให้ดูหมด
มีให้ดูหมดเลย
สนใจ inbox เข้ามาถามราคาได้เลยครับผม
อ๋อ ครับ
ดูด้านในได้วันนี้มีราคาพิเศษ
อ๋อมี อันนี้ก็ใช่เหรอครับ
อันนี้เป็นบูธผมครับใช่ครับ
โอ
เฮ้ย้ว่าใครตะโกนอะไรวายๆวะ
นี่กันชนของใหม่เลยใช่ไหมนี่
ของใหม่ครับของใหม่นี่ของใหม่หมดเลย
ตกใจ พี่อย่าตะโกนเสียงดังนะผมวิ่ง
อู้ของเจสเลยเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับ JET อินโนเวครับ
รถทำแบบเราดิ
โอ้ นี่ครับ
ครับผมของใหม่แกะกล่องครับวันนี้ราคาดี 15,000
อืม ตัวนี้15,000
ปกติ18,500
อ
ครับผม
ื ม ตัวนี้ใส่รุ่นไหนครับเนี่ย
นี่จะเป็นฟูโซ่เป็น
ซูเปอร์เกต
527
ใช่ไหม
เกตตัวแรก
ตัวแรก
ใช่ตัว527บ้านเราแต่ว่านี่เป็นหัวกว้าง
เฮียเมื่อวาน
จะเป็นสามใบปัดตัวนอก
อ๋อ อ๋อสามไม่ปัดใช่ไหม
ใช่ครับราคานี้พร้อมไฟนะ
โอ้
เรามอไซค์
ผมไฟเลย
พร้อมไฟครบชุดยกขึ้นได้เลย
โอ้โห
รถยนต์ไม่รู้
สวยงาม
แต่มอไซค์ไอเน็ตไปบ่ายโมง
แล้วก็จะ
สาม
โทรมาบอกมีรถอยู่สองคัน
มีสินค้าแต่สินค้าไฟ
ครับ
ล้อกระทะ แล้วก็นวมพวงมาลัยหัวเกียร์ครับผม
บ้านฉาง
ทุกอย่างเป็นของเจสหมดเลย
ของเจ็ตหมดเลยครับ
มาลงแน่นตั้งแต่
โอ้โห
เราเป็น dealer
9 โมง
หลัก
ครับ
dealer เดียวในเมืองไทย
dealer เดียวในเมืองไทยเลย
ครับผม
อ๋อ
ครับผมรับประกันครับแท้ 100%
เราคิดถึงนะสิงห์เนี่ยดิ
แล้วเรามีบริการหลังการขายดูแลให้
จะรับนะครับ
ครับ
หากสินค้ามีปัญหาซื้อจากเรา
ตัวป่วนบางแสน
เราดูแลให้
นะฮะ
โอ
ภาพสวยคมชัด้ คลิปโป๊เพียบ
น่าสนครับ คือเป็นของนำเข้าเลย
คอยชมกันได้
นำเข้า 100%ครับ
นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย
ไม่มีนะไม่มีคลิป
100%ครับ
โอ
รถยนต์เลยมีคลิปโป๊
้
ทุกชิ้นนำเข้าหมดเลยครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูนวมหน่อยครับ
ได้ครับเชิญครับวันนี้นวมราคาพิเศษครับ ถูกที่สุดในเมืองไทย
โอ้โห เท่าไหร่พี่
เริ่มต้นที่ 1,595 บาท
นะสนใจนะครับเป็นไฟดีไฟเลี้ยวข้าง แอร์ด่วนแอร์ลมนะฮะ
อันนี้เป็นนวมแบบบางครับ
แล้วก็
เนี่ย
มีบางอันนี้มีหนา
การชนหน้าอุปกรณ์หลายๆอย่าง
มีหนามีบางมีแค่2ราคา
ครับ
ก็มาได้ที่
แล้วก็มีหลายสีมี 50กว่าสีให้เลือก
บูธของ 888เลยนะครับ
แล้วทำไงเราจะรู้ว่าเอาไปใส่รุ่นไหนได้
หรือไม่ถนัดซื้อที่
อย่าง45เนี่ยส่วนมากจะเป็นของเมกา
ครับ
ฮีโน่เมกา
อ่า
S700
ครับ
ใส่ได้ฮีโน่วิกเตอร์
อืม อ่า
ครับผมส่วน46จะเป็นของเดก้าอีซูซูเดก้า
อ๋อ
300 24 360
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็สิงห์เทคหัวนอก
อ่า อ่า พวก S700 อะครับ
S700 จะเป็น45ครับ
อ๋อ 45
45เซนแต่วิธีการวัดก็คือ ดึงตลับเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางพวงมาลัย
ครับ
แล้วเอาขอบนอก
อืม
จะรู้เลยว่าพวงมาลัยของรถของท่านเนี่ย
ครับ
กว้างเท่าไหร่
อ๋อ
เจ็ตก็จะมีเริ่มต้นแต่40 เอ้ย38 39 40เซน 41เซน
ครับ ครับ ครับ
45 46 48
อ่า ของฟูโซซูเปอร์เกตมีไหม
ซูเปอร์เกตยัง48
48
ใช่ครับวันนี้48ไม่ได้เอามา
อ๋อ
ครับผมเพราะ48ส่วนมากก็คือ ส่วนมากลูกค้าเป็นรถใหม่กันหมดแล้ว
ครับ
ลูกค้าจะใช้เป็นเมกาจะเป็นอีซูกันหมดแล้ว
อ่า อ๋อ
เพราะตอนนี้ญี่ปุ่นเขาก็เริ่มเปลี่ยนไซส์พวงมาลัยลงแล้ว
ครับ
ให้มันเล็กลง
ให้มันเล็กลง
ครับผมใช่ เพราะตอนนี้48ที่ยังเหลืออยู่ก็คือจะเป็นพวกโปรเฟีย
อืม อ่า
ฮีโน่โปรเฟีย
อ่าโปรเฟีย
สิงห์เทคหัวบ้านเรา
ครับ อ่า
แล้วก็อีซูเดก้า 270ครับผม
ครับ อ๋อ
แต่ก็มีให้เลือกหมดสามารถสั่งได้หมดทุกอย่าง
อ๋อสั่งได้
ใช่ครับ
อืม
ข้างนะครับเพื่อให้ล้อหลังไม่เหยียบนะครับ
มันจะมีแคตตาล็อก
นี่ครับแคตตาล็อก
แคตตาล็อกสินค้า ก็มีทุกอย่างครับในแคตตาล็อกนี้
อื
สามารถสั่งซื้อได้หมดครับ
ม อ๋
ดีครับดี
ทุกอย่างครับตั้งแต่เล็กยันใหญ่สั่งซื้อได้หมดใช่
อ ครับ อืม
เพียงแต่วันนี้เราเอามาแค่บางส่วน
ครับ
ส่วนที่
ขวัญใจหมู่บ้าน
เป็นสินค้าขายดี
ครับ
แล้วก็ลูกค้าจับต้องได้
ครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
ส่วนมากจะเป็น Hino S700 เยอะมากเนาะ
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นฮีโน่วิกเตอร์ฮีโน่เมกาเยอะ
พวกนวมพวงมาลัยอ่ะ อ่าครับ
มือ
อันนี้ก็คือของเจสหมดเลย
อันนี้ S700 เจ็ตหมดเลยครับเจ็ต
โอ้
ครับผม
รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับนะฮะเอาไปจอด
เจ็ตหมดเลย
วันนี้มาราคาพิเศษ
ราคาพิเศษครับราคาพิเศษ
มาซื้อในงานนี้ราคาพิเศษเลย
ราคาพิเศษครับสั่งจองในงานก็ราคาพิเศษเหมือนกัน
อ๋อ ราคาพิเศษ
พี่ๆนะครับรบกวนนะครับอย่าเอาเพื่อ
อืม
หากลูกค้าทางไลฟ์สดเนี่ยสนใจก็ inbox เข้ามาในเพจได้ว่าสนใจ
ครับผม
ตัวนี้อยากทราบราคาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
inbox เข้ามาได้เลย
ครับ ได้ครับ
รบกวนเอารถออกมาจอดโซนด้านนอก
นี่ครับสนใจก็ ติดต่อไปทางเพจเลยเนาะ
ครับผมครับผม
นะฮะ
มีตอบ
ใน
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมีเรามีครับผม
ของใช้นะฮะเครื่อง
อันนี้เป็นหัวเกียร์
อุปโภคบริโภค
หัวเกียร์ของเกตเหมือนกันใช่ไหมครับ
ร้อยนะครับ แล้วก็รถออกมาจอดโซนด้านนอก
ก็จะมี15เซน นะครับแล้วก็ดีไซน์แล้วก็นี่เป็นหัวเกียร์ไฟแต่นี่ก็จะต่อให้ดูแล้วก็20 เซนจนยาวมาถึง30เซนก็มี
อ่า อ๋อ ครับ
ครับผม
หัวเกียร์ไฟมันแบบไหนครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นหัวเกียร์ไฟที่มีไฟ7สีอยู่ข้างในเปลี่ยนวนไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีผงคริสตัลผ่านปั่นอยู่ข้างใน
อ่าอ่า
เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังทำการติดตั้งสาธิตให้ดูอยู่
อ๋อ
ตามยอดนะครับการแข่งขัน
วันนี้ได้ดูแน่นอนเนาะ
ได้ดูแน่นอนครับเดี๋ยวนี้ setup ใหม่เดี๋ยวรอ setup
โอ้ โอเคโอเคครับอยากชมตัวนี้มากเลย
ครับ ได้ครับ
มียอดสมัครเยอะ
นี่ครับหัวเกียร์
แต่วันนี้
ตัวนี้ของอะไรของเจสหมดเลยเหรอ
นี่หัวเกียร์เจ็ตหมดเลย เจ็ตหมดเลยครับเจ็ตหมดเลย
โอ้โห ในร้านนี้ถือว่าเป็นของเจสหมดเลยเนาะ
เจ็ตครับเจ็ตหมดเลยครับเจ็ตไทยแลนด์ครับ
โอ้
ตู้ทึบเนี่ยจะมา
สุดยอดครับ
อาจจะไปวิ่ง
แต่ด่วนก็มี นี่ครับ
นี่แต่ครับแต่เปิดได้
เฮ้ยอันนี้เตอะไรนะ
อันนี้แต่สี่ปากครับเสียงจะแหลมๆหน่อย
โอ้
อันนี้แหลมๆหน่อยอันนี้จะแต่ปากเดียวจะออกดังกลางวันนิดนึง
อืม อ๋อ
ครับผม
หนังยาว
ก็จะมีเมตรยี่74เซน
ครับ
1 เมตรก็จะมีหลายขนาดนี่แต่รถไฟ
อืม โอ้ เอ้า มันค่อยๆหายไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่ คือมันเป็นแต่ที่เลียนแบบเสียงรถไฟชินคันเซ็นครับ
อ่า
ที่เป็นขบวนโนโซมิ
ครับ
เวลารถไฟออกชานชาลาเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
6,500ครับ
ฮะ
6,500
6,500
6,500 บาทใช่ครับ
6,500 บาทตัวนี้
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ JET เลย
โอ
ครับเป็นแต่ไม่มีใครเลียนแบบตัวนี้
้ โอ้
เสียงดังยิ่งเปิดยิ่งดัง
โอ้ ยังไม่ค่อยมีใครใส่นะตัวนี้เนาะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มแล้ว
โอ้ อันนี้แปลกมากเลยครับเพิ่งเจอเพิ่งเห็น
อันนี้แปลกครับอันนี้แปลกใช่ครับ อันนี้ก็เป็นแต่เสียงหมาป่า
แบบไหนนี่
คล้ายๆเหมือนผิวปากครับ
อืม
ที่ลมยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
โอ้ มีอะไรนำเสนออีกพี่
นำเสนอก็จะเป็นไฟครับไฟ
ไฟ
ใช่ฮะ
อ๋อมาดูไฟหน่อยครับ
เริ่มแต่บนหัวเลยนี่เป็นไฟหมวก
โอ้ ครับ
ที่พี่ชอบใส่กัน
อ่า
อันนี้เป็นไฟนมเล็กครับนมเล็ก
อ่า
LED
ครับ
อันนี้เป็นนมใหญ่
อืม
นี่จะเป็นไฟแบบ เลนส์2ชั้น
สวยมากเลยครับ
อันนี้เป็น high power อันนี้ตัวท็อปสุด
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวกลาง
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ราวข้างเหมือนกัน
เราข้าง
คือไฟราวข้างเนี่ยมีหลายแบบ
ครับ
มี one way one way ก็ออกฝั่งเดียวแต่ถ้าเป็น two way เนี่ย two way จะออกข้างล่างด้วย
อ๋อ
กลางคืนจะสวยกว่านี้
ครับ
ครับผม แล้วก็ไฟกระพริบ ไฟส่องคัสซีแล้วก็ไฟเลเซอร์ด้านล่าง
อ่า ครับ
จะมีหลายแบบมาก
โอ้
ขึ้นที่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหน
ราคานี้เข้าไปดูได้เลย
ราคาดูได้เลยครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับผม
อ๋อ
ก็เริ่มต้นที่290 บาท
เริ่มต้น
ใช่เริ่มต้น
ต่อดวงใช่ไหมครับ
ต่อดวงครับ
อืม สวยงาม
อันนี้ก็750อันนี้990 850
ครับตัวนี้ล่ะพี่คู่เท่าไหร่
ตัวนี้คู่20,000ครับ
ขอ20,000
ใช่ครับนี่ไฟ
โอ้โห
ไทยญี่ปุ่นยี่ห้อ T-Star
อืม
ครับผม ไฟเลี้ยวแบบ sequential คือวิ่งไฟเลี้ยววิ่ง
ครับ อันนี้ใส่ตรงตูดไม่ได้นะอันตราย
ได้แต่ใส่ได้ครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงต้องระวังนิดนึง
ต้องระวังหน่อย
ประกาศนะครับประชาสัมพันธ์นะครับนะ ท่านใด
ยอดครับ
นี่ก็มี
ที่
สวยงาม
ล้อครับล้อนี้
อยากจะลองเทอร์โบลองเบรกนะ
ล้อกระทะ
อันนี้ของอะไร10ดอทป่ะ
10 น็อต
อุ้ย
เป็นล้อกระทะหน้าแบน
ครับ
เมืองนอกที่เรียกว่าล้อ flat face
อื
flat face คือหน้าแบน
ม ครับ
แล้วเวลาท่าน
น้ำหนักไม่ได้หนักมาก
โอ้ น้ำหนักเบาไหม
เบาครับเบา ยกได้สบายครับ
อืมมือเดียวยกได้เลยครับ
ใช่ อันนี้หน้ากว้างหน้ากว้าง9 นิ้ว
ตอนนี้
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
8,888 บาท
8,888 บาท
ใช่ครับวันนี้ลดราคาจากราคาปกติ 11,000 บาท
โอ
ใครที่อยาก้
เป็นล้อสั่งทำพิเศษ
ครับ
ลองเบรกนะครับ
เป็นแบรนด์ของทางผมเองนี่ครับ
โอ้
วิ่งให้สุดแท็กนะครับวิ่งให้สุด
แม็กโปรทับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผม ก็ 22.5 กว้าง 9 นิ้ว
ครับ
ครับ max load อยู่ที่ 4,336 กิโลต่อ1 ล้อ
อ
มาผิดืงาน
ม สวยงามมาก
นี่พอใส่ได้เป็นอย่างนี้
อยู่นู่นจะหล่นลงมาทำอะไร
อืม
ใส่กับยาง295
ครับ โอ้โห
นะครับเรียนเชิญครับ
สวยงามสวยงาม
น้องรักนะครับ
จะดูใหญ่เลย
อยาก test boost ลองเบรกลองระยะเบรกนะครับที่เพิ่งมาถึง
ใส่ได้ทั้งหน้าทั้งหลังใช่ไหม
อันนี้ใส่ล้อหน้าครับ
ใส่ล้อหน้า
ใช่เหมาะสำหรับล้อหน้า
อ๋อ
ครับผมล้อหน้าอย่างเดียว
ครับ
ลองสังเกตรถยุโรปอะครับพวกสแกนเนีย
ครับ อ่า
อาจจะใส่เป็นล้ออย่างนี้ล้อ flatbed ครับ
ครับ อืม
มาได้เลยครับ
อ๋อ
น่าจะเป็น จะทำให้ล้อเนี่ยยื่นออกมาพอดีตัว
พูดถึงถ้าใส่ล้อหลังใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่า
ไม่แนะนำ
เวลามันอัดเข้ากันเนี่ยโครงมันติดกันครับ
อ๋อโค้
จริงๆมันใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
งมันติดกัน
ใช่ออฟเซ็ตมันไม่ได้ ถ้าล้อหลังจะเป็นคู่นู้น
อ๋อ ครับ
อันนี้คือล้อออฟเซ็ตธรรมดา
อืม
ครับผม
นู่นล้อหลัง นะครับ
นี่เป็นเลนสี อันนี้ก็เป็นเลนที่ ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นเล่นกัน
ครับ
เป็นงานเก่าเก็บ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือหายากมากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง
อ๋อ
อย่างที่ของโปรเฟีย
ครับ
ผม
ตัวนี้คู่เท่าไหร่พี่
อันนี้อยู่ จริงๆอันนี้ไม่ได้ขาย
ครับ
แต่ว่าราคาอยู่ 35,000
อ๋อ โอ้ เขาเริ่มแข่งแล้วเหรอ
เริ่มแล้วครับ 10 โมงแล้ว
อันนี้เริ่มแล้วเหรอ
เริ่ม qualify แล้วฮะ
อ๋อ โอ้โห โอเคครับ
อันนี้มาจากช่องไหนครับเนี่ย
รถดำสวยๆจารัตครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมติดตาม
ครับผมช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต
ครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากครับยินดีครับ
ครับผม มาจากบุรีรัมย์ครับ
ครับอ๋อ
ครับผม
อยากจะได้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมไหมครับ
คนนี้ ไป
ยินดีให้คำอธิบาย
เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
ขาลื่น